สาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอให้ลูกช้างได้รถด้วยเถิด ลูกช้างไม่มีรถไปทำงาน ลูกช้างลำบากเหลือเกิน ไม่อยากตากแดดตากฝนไปทำงานแล้วเจ้าค่ะ
งมงาย เชื่อในสิ่งที่ตามองไม่เห็น
เสียงอะไร
เจ้านี่งมงายจริง ๆ เจ้านี่งมงายจริง
เจ้านี่งมงายจริงๆ
ฮะ ตอนนี้ลูกช้างลำบาก ลูกช้างอยากได้รถ จะให้ลูกช้างทำยังไงเหรอเจ้าคะ
ๆ งั้นหลับตา เดี๋ยวข้าพาไป
โห ที่ไหนวะเนี่ย
อย่ารอแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เลย มาออกที่โรงเรียนรถยนต์ ออกง่าย เอกสารน้อย อนุมัติไว
โห รู้อย่างนี้ลูกช้างมาออกตั้งนานแล้วเจ้าค่ะ
เพรเพรรีบไปออกเลย